SPORTNEWS654 ฟันธงนะวิเคราะห์ฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะคู่ระหว่างลิงบี้พบโคเปนเฮเกนนะคู่นี้ออฟกันในเวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทยนะเรทราคามาทางด้านโคเปนเฮเกนนะเป็นต่อที่หนึ่งลูกครับฟันธงสกอร์ว่าเชียร์บอลต่อได้จะด้วยผลประกาศใดไปฟังทัศนะกันนะครับลิงบี้นะอุ่นเครื่องสุดท้ายถล่มทางด้านแลสโคนานับสี่ประตูต่อศูนย์เกมนี้น่าจะประเดิมสนามนัดแรกโดยที่ยังมีลิสต์ตัวเจ็บสะสมอยู่เพียบเลยนะรวมๆห้ารายรวมทั้งในรายของอันดี้กุจเซนนะครับย้ายไป เค เอ เกนส์และโทกี้ชุกวอนี่นะครับที่ย้ายไปสตูมการ์ดนะก็ไปได้ดีได้ดีกับต้นสังกัดใหม่นะครับว่าทีมมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับอันเดสบีเอลานะครับแนวรับวัย สามสิบหก ปีคุมเกมรับให้เฟเดริกวินเทอร์นะครับคูเบียนฟินซันนะครับเดินเกมตรงการสนับสนุนเฟเดริกกิจากองหน้า ห้า ประตูจากซีซั่นที่ผ่านมาเป็นตัวความหวังในเกมรุกนะฝั่งทางด้านโคเปนเฮเกนผลงานปรีซีซั่นสามนัดหลังในสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะทีมก็ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเดียวกันกับเจ้าบ้านนะครับเมื่อมีทั้งปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บเยอะและคีแมนอย่างคามิลกาบาร่านะครับอีซักโยฮันเนสเซนนะครับและทางด้านออสการ์ฮอยลุนนะครับย้ายไปเติบโตในบุนเดสลีกาทั้งหมดคาดว่าทีมเยือนมาในระบบ สาม หนึ่ง สาม สาม นะสกอตแมคเคนนาคุมเกมรับมีเดนิสวาฟโรนะครับยืนยืนอยู่หน้าแผงรับนะให้วิกเตอร์คราเซนนะครับกองกลางเชิงสูงวัย สามสิบสอง ปีปั้นเกมรุกสนับสนุนกองหน้าที่นำมาโดยจอร์แดนลาเซนอองรีออกาซันและทางด้านโมเมดเอลยูนูซี่นะครับทั้งสองทีมเนี่ยต่างเจอปัญหาเดียวๆกันเลยนะครับแต่คุณภาพที่เด็ดที่ขาดเนี่ยก็ยังมองว่าโคเปนเฮเกนครบเครื่องและเหนือชั้นกว่าแม้จะมาเยือนก็ตามแต่เชื่อว่าโคเปนเฮเกนน่ะจะประเดิมสนามด้วยชัยชนะอย่างแน่นอนครับฟันธงรู้สกอร์นะว่าคู่นี้โคเปนเฮเกนจะนวดเอาชนะลิงบี้ถึงถิ่นนะครับสามประตูต่อหนึ่งรับทีเด็ดเพิ่มสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ